สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Cook with Kris กับผมคริสเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ใน EP ที่ 2 วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนทุกๆคนทำหมูทอดกัน ซึ่งหมูทอดในวันนี้นะครับ จะใช้วิธีการหมักเข้าไปร่วมด้วย ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าก่อนอื่นเนี่ยหมูทอดที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นหมูทอดหมักสูตรที่ทางบ้านผมเขาใช้กัน ทางบ้านของผมนะครับ เมื่อก่อนเคยเป็นร้านอาหารมาก่อนนะครับ ก็เลยจะทำการหมักหมูด้วยวิธีนี้ ซึ่งผมจะทำการปรับเปลี่ยนสูตรกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าสูตรเดิมที่ทางบ้านผมเขาใช้กัน มันจะเป็นสูตรที่ใช้สำหรับหมักหลาย ๆ ที่เพื่อที่จะเอาไปเสิร์ฟให้กับลูกค้านะครับ สูตรที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ จะเป็นการปรับแต่งสูตรเพื่อใช้ในการเสิร์ฟ 1-2 เสิร์ฟเท่านั้นนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมกินกับ2คนกับแฟนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราเข้าไปดูวิธีการทำกันได้เลยครับ โดยส่วนผสมที่เราจะใช้ทั้งหมดนะครับ จะมีทั้งหมด 6 อย่างในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ 1. เนื้อหมูแน่นอน 2 คือไข่ 3 คือกระเทียมสับ 4 คือพริกไทยป่น และ 5 นะครับ คือน้ำมันหอย 6 ก็คือซีอิ๊วปรุงรสนะครับ ผมจะใช้ทั้งหมด 6 อย่างนี้เป็นเครื่องปรุงในการเอาไปหมักนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ก็คือขั้นเตรียมอาหารก่อนอื่นก่อนคุณจะทำอะไรทุกอย่างนะครับ คุณต้อง 1. ล้างมือ 2. ล้างหมู 3. สับกระเทียมนะครับ กระเทียมที่คุณสับเนี่ยแล้วแต่ความชอบเลยจะสับละเอียดมากหรือจะหยาบๆหน่อยก็แล้วแต่เลยนะครับ กระเทียมของผมจะเน้นไปทางหยาบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมชอบกินกระเทียมแบบหยาบๆเนาะโอเคครับ หลังจากเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการหมักกันเลยนะครับ ขั้นที่ 1 ใส่หมูลงไป จากนั้นตามด้วยกระเทียมที่เราสับมานะครับ ตามด้วยพริกไทยตามที่คุณต้องการเลย ทีนี้ก็ตามด้วยซีอิ๊วนะครับ 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นครับใช้มือนวดผสมให้เข้ากัน หรือคุณจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ จากนั้นพอหลังจากนวดจนมันเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับห่อแรปแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นประมาณ 1-2 ชั่วโมง หรือคุณจะหมักหมูข้ามคืนก็ได้นะครับ วิธีนี้ก็จะทำให้หมูนั้นนุ่มขึ้นด้วย ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำและขอบอกเลยว่าง่ายมากโคตรง่ายสุดๆนะครับ หลังจากที่คุณแช่ไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงหรือข้ามคืนนะครับ ก็เอาออกมาเลย จากนั้นเนี่ยก็พามันไปทอดได้เลยนะครับ ขั้นตอนการทอดอย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้นะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน จากนั้นนะครับเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ยวิธีดูเหมือนเดิมนะครับ เอาตะหลิวเนี่ยตักนะครับ ให้ดูว่าน้ำมันเนี่ยมันมีความหนืดหรือเปล่า ถ้าน้ำมันมันเริ่มไม่หนืดแล้ว มันไม่มีความหนืดอยู่แล้วนะครับ นั่นคือน้ำมันเดือดแล้วนะครับ พอน้ำมันเริ่มเดือดนะครับ พอน้ำมันเดือดแล้วเรียบร้อย ก็เอาหมูลงไปทอดได้เลยนะครับ แต่ขอย้ำไว้อย่างหนึ่งว่าคุณอย่าใส่ซอสมันที่หมักเอาไว้นะ เผื่อว่าหมูมันดูดน้ำไม่หมดนะครับ อย่าใส่ไอ้ซอสนั้นลงไปด้วยนะ ไม่งั้นมันจะเค็มนะครับ ใส่ไปแค่ตัวหมูกับกระเทียมก็พอนะครับ หลังจากนั้นเอาไปทอดเรื่อยๆครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหมูจะเริ่มมีสีน้ำตาลนะครับ พอมันเริ่มมีสีน้ำตาลเกาะๆอยู่แล้วนะครับ ก็นั่นก็แปลว่าหมูนั้นไม่ได้ไหม้นะ มันกำลังสุกนะครับ กำลังสุกได้ที่ ถือว่าเป็นขอบเป็น crust ที่กำลังโอเคนะครับพอมันเริ่มมีสีอย่างในคลิปตรงนี้แล้วนะครับก็สามารถตักขึ้นมาเสิร์ฟได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับหมูที่เราตักขึ้นมามันก็จะมีความเป็น crust นิดหน่อยนะครับเนื่องจาก ซอสที่เราใช้หมักเนาะก็จะทำให้หมูมีสีประมาณนี้นะครับคุณไม่ต้องกลัวครับมันไม่ได้ไหม้นะครับกินได้แน่นอนกระเทียมสีประมาณนี้คือยังกินได้นะครับไม่ไหม้นะครับกินได้กินได้เชื่อผมผมกินมาแล้วนะครับ แล้วก็อ่ะเรามาบรรยายเรามารีวิวรสชาติกันดีกว่ารสชาติเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะยังไงดีต้องพูดว่ามันเป็นรสชาติแบบนัวๆนะครับมันนัวๆมีกลิ่นพริกไทยเล็กน้อยนะครับนัวๆแล้วก็มี รสชาติของซีอิ๊วที่เราใส่ลงไปเนาะซีอิ๊วกับ อะไรอะกับน้ำมันหอยใช่ไหมน้ำมันหอยอะไรวะกับซอสหอยนางรมใช่ก็จะมีรสชาติของซีอิ๊วกับซอสหอยนางรมตามมานะครับก็จะเป็นรสชาติหลักนะครับมันก็จะเค็มนำนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีความมันๆนัวๆนะครับของไข่ที่เราใส่ลงไปนะครับ จริงๆสูตรนี้เนี่ยคุณจะไม่ใส่ไข่ก็ได้แต่ว่ามันจะขาดความนัวของไข่ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่ไข่มันจะทำให้หมูมันนุ่มขึ้นด้วยนะครับคือจริงๆความนุ่มของเมนูนี้มันขึ้นอยู่กับเนื้อที่คุณเอามาใช้ด้วยถ้าเกิดว่าคุณใช้สันคอเนี่ยก็จะนุ่มกว่าเพราะว่าตรงนี้ก็มันจะแข็งนิดนึงสำหรับผมเนาะเพราะว่าผมใช้สันนอกนะครับมันจะราคาถูกแต่ว่ามันจะแห้งกว่านิดหน่อยมันจะแห้งมันจะกระด้างกว่านิดหน่อยนะครับจะถือว่ากินแล้วอร่อยใช้ได้นะครับหมักข้ามคืนนี่อร่อยเลยนะครับ ก็ ลองกินแล้วก็ผมว่าโอเคก็รสชาติคล้ายๆกับที่ผมเคยกินตอนสมัยที่ทางบ้านเขายังทำเป็นร้านอาหารอยู่อะเนาะก็ ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับก็สามารถเอาไปลองทำกันได้นะครับง่ายๆมีส่วนผสมแค่5อย่างนะครับทำง่ายด้วยทอดแป๊บเดียวประมาณ 20-15 นาทีได้นะครับก็ ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าทุกๆคนชอบนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหรือให้ดีนะครับ Donate มาให้ผมด้วยก็ได้ตอนนี้กำลัง ร้อนเงินนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ไลฟ์แล้วเนาะก็จะเน้นมาทำคลิปซะมากกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากช่วยสนับสนุนแบบตรงๆเลยสามารถ Donate กันเข้ามาได้นะครับ Donate ค่าข้าวอะไรประมาณนี้นะครับก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ Donate มาให้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ